เฮ้ย ใครวะ ดาวเรือง ดาวเรืองเธอใช่ไหมเนี่ย ฮะ เชี่ยมีเสียงขู่ด้วย เรียกชื่อเราดิ เธอเรียกชื่อเราได้ไหมจำชื่อเราได้ไหม เธอไปเกิดแล้วไม่ใช่เหรอดาวเรือง เฮ้ย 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 ดาวเรือง ดาวเรืองไม่ใช่ละ มึงเป็นสมิงใช่ไหมฮะ กำไรเพราะท่านท้ากูก็มีนะ กูบอกเลยนะ กูไม่กลัวนะ สมิงเนี่ย กูเก็บมาเยอะแล้วนะจะทำไม กูไม่ออก ฮะ กูจะเอาของก่อน สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆสื่อลุงป้าน้าอาที่น่ารักกันทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดเล็กแล้วก็พี่แฝด V2 ทุกคนนะฝากเข้ากดติดตามกันด้วยนะ วันนี้พี่ๆผมเข้ามายังป่าอาถรรพ์อีกครั้ง ซึ่งป่าที่นี่ต้องเรียกว่าเป็นป่าที่มีความอาถรรพ์มีความแปลกๆมีความพิลึกพิลึกมากมายพี่ๆนะครับ ซึ่งใครที่เข้ามาแล้วลบหลู่ใครที่เข้ามาแล้วพูดจาไม่ดีปากพร่อยเนี่ย ไม่มีทางรอดกลับไปแน่นอนนะ ป่าที่นี่กลืนกินชีวิตคนมากมาย ตั้งแต่สมัยก่อนแบบหลายสิบปีหลายร้อยปีแล้วมั้งนะครับ ซึ่งมันเป็นคำเล่าต่อๆกันมาทุกคนนะใครปากพร่อยนะใครแบบดูถูกใครพูดแบบไม่ดีในป่าเนี่ยไม่หายไปก็บ้าก็เสียสตินะทุกคน วันนี้ผมเข้ามาเพราะว่ามีพี่ FC หลายคนนะเรียกร้องมาเยอะมากให้ผมเข้ามาหาแม่หมอที่ผมเคยเจอเป็นผู้หญิงนะซึ่งเป็นแม่หมอที่เก่งแล้วก็เขาคอยเตือนเราคอยช่วยเหลือเราพี่นะครับ ซึ่งจุดที่ท่านอยู่จุดนั้นอ่ะเป็นจุดที่เป็นเขาเรียกว่าห้วยเถาวัลย์อาถรรพ์แต่ผมไปดูแล้วเขาไม่อยู่นะครับ ก็เลยจะมาอีกที่นะคิดว่าเขาต้องอยู่ที่นี่หรือเปล่านะพื้นที่เป็นแบบเหมือนที่นั่งสมาธินะครับนะก็ต้องเดินทางหากันก่อนนะหาพื้นที่จุดที่2ก่อนนะจุดแรกไม่อยู่ ผมมาตั้งแต่เช้าแล้วนะเพิ่งจะเริ่มเปิดคลิปแหละพี่ๆนะคลิปแรกไม่เจอก็เลยคิดว่าคงไม่ได้ก็คงไม่ให้ถ่ายก็เลยเริ่มถ่ายตอนนี้แหละเนี่ยเริ่มถ่ายนี้แหละเริ่มเพราะว่ารอบแรกผมไม่เจอไงผมเลยไม่ถ่ายโอเคทุกคนแดดออกนะแต่ความรู้สึกผมก็คือลมพัดมันเย็นๆฮวบๆยังไงไม่รู้พี่ๆนะขอกำลังใจนะครับจากพี่ๆ FC คนละ1ไลค์1แชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพิ่งจะเปิดคลิปมาก็เอาซะแล้ว โอเค ไป ไม่เขวทุกคนต้องไม่เขวนะ ต้องใจนิ่งๆ ต้องใจแข็งๆไว้ support เราโดยการไม่กดข้ามโฆษณาแล้วก็ ใครที่ยังไม่ติดตามเพจนะครับ พี่แฝดพาไปเรื่อยนะ เพจใหม่นะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามให้ผมด้วยนะพี่ๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราอีกหนึ่งช่องทางนะพี่ๆนะครับแฝด V2 เราไม่ได้อัปเดตอะไรแล้ว เพราะว่าตอนนี้พี่แฝด V2 ทางเพจนะครับ ทางเพจ Facebook อ่ะ ผมไม่สามารถเข้าได้แล้วพี่ๆมันบินไปแล้วนะครับ โอเค ไปทุกคน เดินทางไปหาแม่หมอท่านนี้กันทุกคน เนี่ยทุกคน เดินไปเดินมาเนี่ย ผมมาเจอเหมือนเป็นร่องรอยการ หักหน่อไม้นะ ก็ อาจจะมีการ หาหน่อไม้ที่นี่นะครับ คนเข้ามาหาหน่อไม้กันก็มาหักหน่อไม้กัน ไม่รู้ว่าที่แม่หมออยู่บนเขาสูงหรือเปล่า หรืออยู่ด้านล่างนะครับ ของภูเขานะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะทุกคน ท่านไม่อยู่ตรงจุดที่เป็นห้วยอาถรรพ์นะพี่นะ ที่ จุดที่ท่านนั่งนะครับ PPFC คงได้เห็นกันนะ เป็นแม่หมอผู้หญิงที่ดูดวงแม่นแล้วก็คอย ตักเตือนเราในเรื่องที่จะเกิดขึ้นนะให้เราระวังตัวไว้พี่ พี่ๆครับ ผมไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะร้องดังลั่นป่าเลยนะครับ เก้งหรือเปล่า ลม เสียงลมดังมากพี่ๆ นี่ทุกคน เหมือนจะเป็นนะ กระสุนอาวุธนะ เป็นอาวุธที่เอาไว้ยิงสัตว์นะ เห็นไหมทุกคน ลูกซองนะ กระสุนลูกซองนะครับทุกคน ก็ นั่นแหละครับ ฝีมือของ นายพรานนะ หรือ คนล่าสัตว์นะ เดินป่า ตรงนี้มันจะเป็นร่องลงไปนะ ทางเดิน ลงไปด้านล่างนะครับทุกคน แม่หมอครับ แม่หมออยู่แถวนี้ไหมครับแม่หมอ ผมกลัวหลงอะไม่อยากเดินไปลึก นะไม่อยากเดินไปลึกเกินไกลเกินเนี่ย หลงขึ้นมาคือแย่เลยนะ ไม่อยากทำหรอวะ ภาวนา อธิษฐานถึงแม่หมอดีกว่าทุกคน นะ เดินไกลก็ไม่ได้ ถ้าหลงขึ้นมาผมจะแย่เอานะ ทุกคนครับ ผมก็จะ ตั้งหลักตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ ตั้งจิตภาวนาถึงแม่หมอนะท่านอาจจะปรากฏตัวให้ผมเห็นก็ได้นะพี่ เหมือนจะเป็นเสียงของรถลาดตระเวนนะของชายแดนหรือเปล่า ของประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เพราะถ้าผมเดินเข้าไปเนี่ยก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านแล้วพี่เส้นทาง ทางป่านะ เส้นทางธรรมชาตินะพี่ ทุกคนครับ ผมจะมาเจอกับ พื้นที่ที่ เดินเข้ามาใกล้ๆแล้วรู้สึกขนลุกมากทุกคนนะจุดนี้ไม่รู้เป็นจุดที่ แรงหรือเปล่านะแต่เดินมาถึงเนี่ย ลมพัดเย็นๆนะระหว่างที่ผมกำลังจะเดินกลับเนี่ย มีกลิ่น นะเหม็นเน่าออกมาจากบริเวณนี้พี่ๆนะ แรงมากบอกเลย เฮ้ย ใครวะ ดาวเรือง ดาวเรืองเธอใช่ไหมเนี่ย ฮะ เชี่ยมีเสียงขู่ด้วย ใช่ดาวเรืองไหม แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่เธอยังไม่ไปเกิดอีกเหรอดาวเรือง ไหนเธอบอกว่าเธอไปเกิดแล้วดาวเรือง เฮ้ย ทำมือแบบนั้นหมายความว่าไงวะ ใช่ดาวเรืองไหมเนี่ยฮะ ดาวเรืองใช่เธอไหม เอาดีนะเว้ยดาวเรืองไม่เล่นนะเว้ย พี่มีเสียงขู่ๆคล้ายๆสมิงหรือเปล่า ดาวเรือง ถ้าเธอจริงๆเรียกชื่อเราดิเธอเรียกชื่อเราได้ไหมจำชื่อเราได้ไหม เธอไปเกิดแล้วไม่ใช่เหรอดาวเรือง เชี่ยอะไรของมันเนี่ย พี่ดาวเรืองไปเกิดแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงวะ เฮ้ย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  ดาวเรืองดาวเรืองไม่ใช่ละ มึงเป็นสมิงใช่ไหมฮะ มึงเป็นสมิงใช่ไหมแล้วมึงเอาชุดดาวเรืองมาได้ไงวะฮะ พี่ผมยังไม่ขอเข้าไปนะทุกคนขอเอาของก่อนนะ ผมมีกำไรของท่านเท้านะทุกคนแล้วขอเอาของก่อนนะ นี่ครับนะ มึงเข้ามานะ ถ้ามึงกล้ามึงเข้ามานะ กูมีทั้งแก้วขนเหล็กนะ กำไลเพราะท่านท้าวกูก็มีนะกูบอกเลยนะกูไม่กลัวนะสมิงเนี่ยกูเก็บมาเยอะแล้วนะ สมิงแปลงกายหรือเปล่าฮะ ฮะ เข้ามา อยากตายมึงเข้ามา ฮะ อยากตายมึงเข้ามา ทุกคนได้ยินไหมเสียงโคตรน่ากลัวเหมือนคนแก่พี่ นะ มึงไม่ทำอะไรกูแล้วมึงอะแปลงกายมาเป็นคนที่กูเคยรู้จักได้ไงฮะ สมิงปักแซบนะพี่นะ แล้วมึง เป็นใครวะมึงให้กูไล่มึงไล่กูออกไปนะฮะ หวังดีหรือว่าหรืออะไร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่ มันมีอาการแปลกอะฮะ กูไม่ออกฮะจะทำไมกูไม่ออกฮะ กูจะเอาของคอมึง นี่กูทำไม ร้อนไหมฮะ ไป ไม่ออกใช่ไหมฮะ ไปใช่ไหม หนีไปไหนหนีไปไหนฮะ หนีไปไหน พี่ โคตรไวเลยพี่ นะ ผมจะเอาสร้อยของคอนะมันสู้ผมพี่นะมันสู้ผม พี่ ไหนวะ มันวิ่งไปวับไวเลยทุกคนไวมากพี่ เนี่ยลงไปข้างล่างเนี่ยพี่เนี่ยไวมากพี่เนี่ยเป็นสมิงเป็นเหมือนสมิงดาวเรืองนะแปลงกายเป็นดาวเรืองทุกคน โชคดีพี่ที่มี แก้วขนเหล็กอันนี้พี่มันกลัวแล้วมันก็ร้อนพี่นะ กำไลท่านท้าวช่วยผมได้เยอะพี่นะการเผชิญหน้าสมิงครั้งนี้บอกเลยว่าผมมั่นใจว่า ของขลังของที่แบบ ช่วยผมได้นะคือสิ่งพวกนี้นะพี่นะ บางทีเดี๋ยวนี้มันไม่กลัวไฟแช็กกันพี่นะพวกไฟพวกมีดเนี่ยมันไม่กลัวแล้วนะเราต้องเล่นของพวกนี้นะ ไสยศาสตร์นะพึ่งไสยศาสตร์นะพี่นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมพี่นะ ไปกลับกันไม่เจอแม่หมอแต่กลับเจอเป็นสมิงดาวเรืองทุกคนนะไปเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีนะเดี๋ยวขอเดินทางกลับก่อนพี่